กลมอย่างเงี้ยให้ได้ก่อนวงกลมทีเดีให้กลมวงกลมไม่ได้ถ้าวงกลมได้ปุ๊บแบ่งครึ่งอ่ะให้เส้นนี้ยาวแบ่งครึ่งอ่ะเส้นนี้อย่างนี้นะตรงๆเอาไปเอาไปทำแบบนี้ให้ได้แล้วเอาอันนี้เอา,เอาแบบรวดเร็วนะสังเกตไหมบ้าตรงเนี้ยที่จะแบ่ง,งนี้อ่ะเห็นไหมตัดมาจากครึ่งอ่ะอันนี้เอาแบบรวดเร็วให้ดูเห็นไหมจากตรงนี้เห็นไหมเห็นเส้นนีไ้ไหมอันนี้เอาวิธีรัดให้ใครอยากได้วิธีรัดดู อ่ะเส้นนี้ยาวๆมาเลยเส้นนี้ยาวๆมาอ่ะเห็นตรงนี้ไหมจุดตัดตรงนี้ไหมอ่าลากมาได้เป็นสี่เหลี่ยมจะตัดแต่ตรงนี้เยอะกว่าอ่าตรงนี้น้อยกว่าอ่าเอีครับอีอ,อ,อีแต่ถ้าใครมือน้ำหนักน้ำหนักกลัวน้ำหนักเข้มก็เอา 6B ไปก่อนอ่อันนี้วิธีรัดนะจำไว้นะใครจำไม่ได้นี่สอนที่เธอผ่านแล้วนเนี่ยนี่สอนมาสามวันติดแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยอ่หนึ่งสองสามนะทีนี้อ่าลองวัดตรงนี้มาดูตรงนี้ดิได้ไหม ถ้าทุกคนคีด้่าหน้ามันยาวเราเอาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ดูได้ไหมเนี่ยเอาเส้นนี้มาอยู่ตรงนี้แทนที่จะเอาเส้นนี้อยู่ตรงนี้เราเอาเส้นนี้ช่องนี้มาอยู่ตรงนี้ดูอ่ะมาดูนะเอาช่องนี้ใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยหนึ่งสองอ่ะขีดไว้อย่างนี้อ่ะเนี่ยอย่างนี้ให้ได้ตรงนี้ใช่ไหมนี่บอกวิธีรัดให้อีกย่างเนี้แบ่งครึ่งเห็นไหมเห็นครึ่งตรงนี้ไหมอาจารย์มีวิธีรัดเยอะอะเห็นครึ่งไหมแล้วมาตัดกับเส้นนี้นี่ตัดกับเส้นนี้มาตัดกันอ่ะแล้วดึงเส้นเนี้ย มานี่มานี่อ่ได้โครงหน้าเลยไหมอ่าได้โครงหน้าอ่ะตรงนี้เป็นไรรู้ป่าตรงนี้ก็คือหูอ่าหูอ่ถ้าเอาเส้นนี้มาอยู่เนี้ยหน้าจะสั้นแต่เราเติมได้แต่ถ้าเอาเส้นนี้มาอยู่นี่หน้าจะยาวเราก็ลดได้อันนี้ก็ไปเลือกขอ,องสมมติอ่าถ้าเราอยากได้หน้าที่หน้าที่สวยขึ้นอ่ะเราก็ตัดจากตรงเนี้ยเนี้ยให้มันเป็นให้มันเฉียงหน่อยแล้วก็แล้วคางน,นะให้มันเล็กนิดนึ่งเนี้ยเห็นไหมหน้าก็าจะสวยเลยเห็นปะหูก็ไม่ต้องให้ใหญ่มากก็ให้เล็ก เงี้ยอ่าวาดเป็นหัวการ์ตูนให้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นหัวกะโหลกเห็นไหมอ่าหัวกะโหลกตรงนี้หน้าผากถ้าดึงเส้นมาไหมตรงเนี้ยเนี่ยอ่าเป็นอะไรเวลาเขียนมันจะเป็นอย่างงี้อ่าอย่างงี้อ่าอย่างงี้ผมมันต้องออกไปข้างบนถูกไหมผมเวลาเขียนต้องออกไปข้างต้องต้องให้มันเลยนะอ่าบางคนอ่าแสกข้างอาจารย์ให้แสกข้างก็คือตรงนี้อันนี้อ่า อ่ะอย่างงี้อ่ะนี่คิวนะคิวเห็นไหมแบ่งครึ่งคิวอยู่ตรงนี้กําหนดเอาตรงนี้แบ่งครึ่งมาอีกเริ่มมาอ่ะเริ่มมาอ่ะเป็นหัวคิ้วถ้าแบ่งครึ่งอันนี้อีกอ่ะได้หางคิ้วแบ่งครึ่งนี้มาหางคิ้วอันนี้หัวคิวอคะารนี้เข้าใจเยอะขึ้นมาไหมอ่ะจมูกอยู่ตรงนี้นี่อ่ะตาจะอยู่ตรงนี้อ่ะงงไม่ไหลายเส้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยปลายจมูกอยู่นี่อ